ถึงครับ ลาบดีลาบโขมนะครับ <laughs> โอ้
รายการ
ลาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แต่จะเดินแช่กลางบ่อ
นี่ก็ป๋า เดี๋ยวแล้วกะนี่ได้ลองมาแล้วพี่เหรอ
โอ้
ได้ไหมกะ อ๋อพี่จะปล่อยก็รับปอกะเดี๋ยวเข้ามาตอนไม่เอานี่กำเดียวแล้วกะ
เออมันก็หอยเตียวมานี่โลโลฮะ
เออพี่ก็ลงพี่ก็เลี้ยวขวาร้านลาบก็ลงมาร้านลาบนี่กะ ต่อลงมา
โอ้ มันได้ห่อมาสักกำก่อนจะมาไหล สวน
ต่อลงมาฮะ เออถนนใหม่ที่แยกไฟแดงก่อนลงมาเลย ก็หางี้กะพี่ เออเลี้ยวขวาเข้ามาเลย
เออ
เออ
ฝาไก่เด้อ
ถนนเนี่ย
ว่าเมาคุ้มหัวทุ่น
มาเอาเงินสดก่อน
เป็นเลิงเว้ย
เราก็ปล่อยบ้าง
บ้าทุ่นโจม
ตีให้เดือนไป
เออหัวแห่นี่
พี่รุ่นพี่แล้วนะพี่เด้อ รุ่นพี่แล้ว
มาเฮือ
เตรียมมาส่ง
ได้ได้ได้
แล้วไฟตั้งแหม ไฟตั้งมาแหม
โอ้ยน้อง
เปิ้นอันนี้พี่กะเพชรพี่กะปุ๊กจะสู้อ้อมไปเจ๊กะ นี่ถามคนผิดแล้วตอนนี้ เอ๊ะ แหมมีแถวมันแล้ว
มันเป็นหน่อยได้สองคน
เขาไปตัดเป
มันไปนั่ง มันเอา25 คนอ่ะ
โอ้ย ที่ไหนกันบ่อนั่นน่ะ
โอ้วังแพงอ่ะ ที่ซุกสวาย
บอกไอ้บอกว่าบอกอ่ะ
เออที่ซุกสวาย นิน ชะโด
ปวดได้ดำแห่กระดูก ถ้าบอกไอ้ที่กิน โป้นต้งงงแห่พูด ที่โจ๊กกับเม็ดนะครับนะแห่มาขี้มาแห่ได้เล่น ไม่ได้ตรงหนอโอ้โห
แปะเอาแม่เหรอ ซื้อตัวแบบ
ออฟเลยกัน
ว่าห้าสายหน้าหน่อยเดียวละปอด อย่างเงี้ยไปยาวอ่ะ บุกเก้าอี้เลย อ๋อตัด
ครับ เจ้าแบงค์ เอาละครับ ไซส์2 โลวันนี้ออกน้อยมากนะครับพรุ่งนี้เก็บตกรับ150 บาทนะครับ มาก่อนนั่งก่อนไม่จับล็อกนะครับ ไซส์โล4โล5โล8 2 โลครับ ครับ ใหญ่เกินนะครับต้องเดินตามหานะครับ เจ้าแบงค์นะครับ ครับ ล่ามควายแล้วขี้เอาไปไหนแบงค์ อันนี้ไปคุยป่ะฮะ ครับ2 โลครับตัวนี้ เออเนี่ยว่า2 โล เอาละเว้ยเอาละเว้ยงานเข้าแล้ว เอาละครับต่างคนต่างเยอะนะครับ ซ้ายบอซ้ายขวานะครับโอ้ อ๋อ ต่างคนต่างเยอะครับ เขายังกับเนี่ย ถึงครับ ลาบดีลาบโขมนะครับ <laughs> โอ้ ลาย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 